ダビは優秀なストーカーだからね。
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขณะนี้ท่านอยู่กับช่อง NT Gamer ในเกม Destiny Child นะครับสำหรับคลิปนี้นะก็มีกิจกรรมพิเศษเข้ามานะครับในวัน April Fool Day หรือวันคนโง่นั่นเองนะฮะ ก็ต้องบอกว่าทีมงานทำกิจกรรมน่ารักมากนะครับน่ารักมากแล้วก็แจกเยอะด้วยนะครับแจกเยอะด้วย คือเรื่องราวเล่าให้ฟังสั้นๆก็คือ CM Martinez นะครับก็คือหนึ่งในทีมงานนั่นแหละนะครับก็ ทำเป็นแกล้งว่าส่งจดหมายมาให้เราผิดนะครับก็คือในกล่องจดหมายนะใครที่ เปิดขึ้นคือผมเผลอรับไปแล้วไง นะ มันจะมีแจกแบบ ตั๋ว 3-5 ดาวคูณ 10 นะครับ1ใบแล้วก็ขึ้นหัวจดหมายคำว่า bust นะครับ bust นะก็ ไปดูในมูดนะฮะก็ทำเป็นเรื่องราวว่าเอ้ย CM Martinez แบบเขียนมาหาเราแบบรักผู้เล่นนะอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ส่งของมาผิดนะคือส่งไอ้เจ้าตั๋ว 3-5 ดาวเนี่ย มาผิดนะครับเขาก็เลยบอกว่าอ้าวงั้น ไปเอาใหม่นะด้วยการที่เอา promo code ไปพิมพ์ ยังไม่บอกว่าได้อะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ก็มานะครับใครที่ยังไม่ได้พิมพ์หรือยังไม่รู้นะมาตรงนี้เลยนะครับ ไปกดเอาใหม่กดที่เมนูตรงนี้นะฮะฟันเฟืองเนี่ย เราก็ไปที่สนับสนุนนะครับ แล้วก็มากดที่กรอกรหัสโปรโมชั่นตรงนี้นะครับ มันจะย้ายหน้าจอมาเป็น ตรงนี้นะครับแล้วให้พิมพ์คำนี้เลยนะคำว่า bus นะครับตามหัวจดหมายที่เราได้มาเลยนะฮะ นี่ BUSTED นะครับนะฮะอย่างนี้เลยนะครับ นะคำว่า bus นะ แล้วก็กด confirm ครับ แน่ๆเราก็จะเขียนว่านี่ฮะ the coupon reward has been sent นะครับคือถ้าเกิดไม่ได้ขึ้นคำนี้แสดงว่าพิมพ์ผิดนะครับนะลองดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าได้อะไร แฟบแล้วก็มาที่กล่องจดหมายครับ นี่ฮะเขาแจกมาเนี่ย 4,141 คริสตัล <laughs> เยอะเยอะเยอะนะครับก็ 4141 ก็คือวันที่ 1 เมษายนนะเป็นวัน April Fool Day นะครับหรือวันคนโง่นะครับของชาวต่างชาตินะครับแต่ว่า ของประเทศไทยนะครับของบ้านเราเนี่ยไม่มีวัน April Fool Day นะครับวันนั้นอย่าไปเที่ยวโกหกใครนะ อาจจะโดนตืบได้นะครับ อย่าเที่ยวไปโกหกหรือไปแกล้งใครนะครับเราบ้านเราไม่มีนะครับ April Fool Day นะครับเมืองนอกเขามีว่าแบบไปโกหกได้วันนี้แล้วห้ามโกรธกันอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เมืองไทยนี่โดนตืบเอาง่ายๆนะครับนะก็อย่าลืมนะรีบมากดกันนะเพราะว่า เขาให้กด promo code เนี่ยได้ถึงแค่วันที่ 7 เมษายนนี้นะซึ่งแบบมันตาม UTC ที่0นะก็ประมาณ ก่อน 7 โมงเช้าของวันที่ 8 เมษายนมั้งนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะ รีบกดกันไว้ก่อนนะครับ 4,141 คริสตัลเลยนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับน้องดาบีก็มาฝากไว้เท่านี้นะครับ ยังไงรีบกดกันด้วยอย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ダビはモナお姉様を永遠に愛し続けるの。